ครับสวัสดีครับพี่พี่บอยครับครับนี่ครับเป็นโอ้โหบอยนี่ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังมากตอนเนี้ย
สวัสดีครับ โอ้ขอบคุณครับพี่ครับ
อันนี้เป็นเป็นพระเอ่อเป็นอันนี้เป็นหลวงพ่อบุญลือเขมโกพี่
ครับ
วัดจำปาท่าเรืออยุธยา
จังหวัดอยุธยา
อยุธยานี่เองครับ
อยุธยานี่คือบอกว่าเขาวัดจะเยอะมาก
วัดเยอะพี่
และเป็นวัดที่โบราณโบราณนะ
ครับใช่พี่
โอ้ย
นี่อันนี้เป็นเสมาครับ
โอ้ยบุญหัวบุญหัว เสมาพี่ขยายความนิดนึงเสมานี่คือความหมาย
ครับและ เป็นเป็นคำว่าเสมาคือจริงๆเป็นพระคือเขาเรียกว่าพระรุ่นเสมาพี่
อ๋อครับครับ
ครับรุ่นเสมาเป็นเป็นพระรุ่นเสมาแล้วก็นี่เป็นพระกิ่ง
พระกิ่ง
อีกองค์หนึ่งครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระกิ่ง
ครับเปิดเกียร์กิ่ง นี่ครับ
นี่เลยครับพระกิ่งครับ
อ่าพี่โชว์เลย
นี่
นี่ครับพระกริ่งของเราครับผม
พระกิ่งนะครับ ส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นี่คือเขาไม่ได้เลี่ยมนะแล้วแต่แต่ว่าบางคนแต่ผมอะผมได้มาแบบเนี้ยแล้วผมจะเอาไปตั้งบูชา
มอบให้พี่บอยเลย ครับ อ๋อครับอันนี้เป็นพระกิ่งรุ่นจักรพรรดิเรื่องลือพี่
ใช่ปะ หรอแล้วอย่างนี้เขาเข้ามาอ่าของนี้อยู่ที่วัดเดียวกันป่ะครับ
อยู่ที่วัดเลยครับ
อยุธยาเหมือนกัน
อ่าครับอยุธยาก็คือเป็นหลวงพ่อเดียวหลวงพ่อบุญลือ
อ๋อองค์เดียวกันโอ
ครับเป็นสร้างสร้างรุ่นเสมารุ่นพระกิ่ง
้ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ทำช่อง
ครับ ครับผมครับ
YouTube ด้วยเหรอ
ครับผม
อ่ะฝากช่องหน่อยครับ
ครับผมเที่ยวไปสไตล์ชัย
โกบอยคัท
อ่าแล้วอันนี้
เอ้าคุณถ่ายช่องคุณน่ะ
อ๋อเหรอ
เออคุณถ่ายช่องคุณก็ต้องผมก็ต้องฝากช่องผมดิโกบอยโกบอยคัทนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วของพี่อ่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม ครับผม ครับก็ตีคู่เลยครับเที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรครับ
นี่ส่วนใหญ่แล้วคอนเทนต์จะเป็นไงครับเรา
ครับนี่ครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นเรื่องอ่าเป็นการท่องเที่ยวครับ
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวก็คือรายการเที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรจะเป็นคือไปจุดไหนจะไม่ค่อยบอกคือเซอร์ไพรส์ตลอดเลย
จริงๆแล้วรวมถึงการกินอาหารด้วยไหม
ใช่ถูกต้องพี่
ก็คือไปเที่ยวด้วยแล้วพาไปหาแหล่งที่กินอาหารอร่อยๆผม
แหล่งกินอาหารครับแล้วก็ ไปตามวัด
ถามถามหน่อยดิการทำยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวเนี่ย
อะไรเงี้ย ครับ
หนึ่งผมบอกเลยผมไม่ get กับเรื่องการมึงหนึ่งนะเสียเวลา
ครับ ครับ
มันจะต้องเสียเวลาเป็นวันๆและได้แค่มาแค่คลิปเดียว
ใช่ถูกต้องครับ ครับถูกต้อง
พี่ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นป่ะเพราะว่าเวลาพี่ไปเที่ยวตรงนี้เขาพาไปหาสถานที่ท่องเที่ยวถึงที่อร่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วความอ่าจะไม่ค่อยสำสำเร็จกันเท่าไหร่ยูทูบเบอร์ทำมากี่นานหรือยังครับ
ถูกต้องเลยครับพี่ ใช่ ครับ ครับ ครับครับใช่ โอ้โหตอนนี้ก็ทำมาได้ประมาณหก หกหกเดือนครับพี่
หกปี หกเดือนตอนนี้เรา sub มี
ครับเข้าเดือนที่เจ็ด
sub เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้มีเอ่อโอ้โหไม่อยากพูดเลยพี่
เอาพูดดีพี่เขาจะได้ไปตามมาหน่อย
<laughs> ครับก็ตอนนี้มี sub อยู่ติดตามมีไม่ถึงสามพันพี่
ไม่ถึงสามพันเยอะนะ
ครับ แต่ว่ามีก็มียอดวิวที่ดูมีวัดหนึ่งก็คือยอดวิวแสนกว่าพี่
แล้วตอนนี้คลิปโอ้เยอะเนาะ
แสนกว่า
แล้วคลิปคลิปเราก็คือไปตามวัดด้วยไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ตามวัดด้วย หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ทั้งครั้งด้วย
ครับแล้วก็มีอาหาร
ส่วนใหญ่ที่ไปถ่ายไปถ่ายมาเจออะไรเจ๋งๆที่สุด
ก็ส่วนมากไปคือผมว่าถ้าถ้าถ่ายมาจะไม่ค่อยเจอพอพอเราไปตามวัดก็เราส่วนมากเราจะไปนำเสนอกับเอ่อวัดนี้เอ่อพาให้คนมารู้จักเอ่อวัดนี้มีท่องเที่ยวมีการมากราบไหว้อะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ อ๋อ
ครับเป็นการเราเรียกเป็นเป็นบุญมากกว่า
ชื่อรายการอีกทีครับผม
เที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรครับ
โอเคเดี๋ยวผมแชร์ให้นะพี่นะ
ครับผม
ตัดเรียบร้อยหล่อๆหน่อยแล้วแชร์ให้ผมหน่อย
ครับขอบคุณมาก
ค่าเขาเรียกอะไรนะ
อะไรนะพี่
เขาเรียกอะไรนะเป็นค่าอามิสสินจ้าง
มอบ เอาไม่ มอบเหรียญ
<laughs> ไม่ไม่ไม่พี่จะให้ผมด้วยด้วยด้วยความเสน่หา
อันนี้เป็น ครับ
การที่ผู้ใหญ่หรือใครที่เอาให้พระเรานะให้กับเรามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเขาชอบเราเขาศรัทธาเราแล้วก็เขาแบบเขารู้สึกดีกับเรากับผู้ใหญ่ให้พระนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวตามไปกด subscribe ครับผม
ขอบคุณมากครับครับอย่าลืมนะครับฝากพี่บอยด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดครับผม
ขอบคุณครับ โกบอยครัชครับผมทั้ง Facebook อ่าแฟนเพจแล้วก็ YouTube ครับผม
ครับผม ขอบคุณมากพี่
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวแชร์ให้